คือเรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะ คือน้องท่านนี้บอกว่า เธอแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับสามีชาวต่างชาตินะคะ ก็อาศัยอยู่ที่เมืองไทย หลังจากนั้นก็คือมีลูกมีเต้าด้วยกัน คือสามีสุขภาพไม่ค่อยดี เขาก็จะอยู่บ้านนะคะ แต่ชื่อไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นสมบัติเป็นอะไรก็ตาม เขาใส่เป็นชื่อเธอทั้งหมดนะคะ แล้วหลังจากที่มีลูกด้วยกัน เธอก็จะมีหน้าที่ดูแลบ้าน ดูแลลูก ดูแลสามีนู่นนี่นั่นนะคะ หลังจากนั้น 5 ปีให้หลัง สามีเริ่มเย็นชากับเธอนะคะ เริ่มเย็นชา เริ่มไม่ใส่ใจ เริ่มคุยกันน้อยลง น้อยลงนะคะ ซึ่งเธอก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจสามี แต่ดูเหมือนว่าสามีจะเมินเฉยกับเธอนะคะ หลังจากที่เป็นอยู่แบบนี้มาเรื่อยๆ มีวันหนึ่งสามีเสียชีวิตลงนะคะ เธอก็อยู่กับลูกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จากเธอไม่ต้องทำอะไรหนัก เพราะว่าเธออยู่กับสมบัติที่สามีทิ้งไว้ให้นะคะ แต่เธอก็ยังเสียใจอยู่ว่า แล้วโทษตัวเองตลอดว่าทำไมตลอดระยะเวลาที่อยู่กับสามีช่วงหลังๆทำไมไม่คุยกันนะคะทำไมไม่คุยกับสามีทำไมไม่ดูแลเขาให้ดีกว่านี้มากกว่านี้ เธอโทษตัวเองมาตลอดนะคะ แล้ววันหนึ่งก็โป๊ะแตก เธอไปเจอสมุดบันทึกของสามีนะคะ จึงได้รู้ว่า การที่เขาบอกว่าเขาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรืออะไรก็ตามที่ไปธุระไปนู่นนี่นั่นนะคะ คือเขาโกหก จริงๆแล้วเขาก็ไปแอบมีผู้หญิงไว้ แล้วไอ้การที่เขาล้มป่วยและเสียชีวิตลงแล้วก่อนตายเขาไม่ได้เกลียดเธอ แต่เขารู้สึกผิดนะคะ ที่เขาทำแบบนี้ไว้กับเธอทำให้เขาหมางเมินห่างเหินเธอนะคะ บางครั้งเธอก็รู้สึกที่เขาเสียชีวิตไปไวแล้วก็ทิ้งสมบัติมากมายให้เธอกับลูกได้ใช้ แต่มาคิดคิดดูอีกทีนึง ถ้าสมมุติว่าเธอรู้เรื่องก่อนหน้านี้แล้วก็หย่ากัน สามีก็จะแบ่งสมบัติส่วนหนึ่งให้เธอ แล้วเขาก็จะหอบสมบัติส่วนที่เหลือไปมีชีวิตกับผู้หญิงคนใหม่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเธอก็คงไม่ยอมนะคะ แต่ถึงไม่ยอม ตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เขาเสียชีวิตแล้ว แล้วก็ทิ้งสมบัติไว้ให้เธอนะคะ เรื่องนี้สมาชิกท่านนี้เข้ามาเล่าให้ฟังนะคะแล้วในความคิดเห็นของป้าแก้ว การที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะหลังจากที่เรามีลูกนะคะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลไอ้การใส่ใจสามีเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงนะคะโดยอัตโนมัติเราจะพุ่งทุกอย่างนะคะอุ้ยวุ่นวายกับผมกับหมวกเหลือเกิน <laughs> มันใหญ่นะคะมันใหญ่กับหัว ก็จะพุ่งเป้าทุกอย่างพุ่งความสนใจความใส่ใจทุกอย่างพุ่งความรักไปที่ลูกใช่ไหมคะผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะลืมนะคะลืมความสัมพันธ์ลืมสามีไป เพราะว่าคิดว่าเขาคงเข้าใจคิดแต่ว่าเขาคงเข้าใจนะคะเมื่อเราปล่อยสามีให้เหงาให้เดียวดายอยู่คนเดียวแน่นอนว่าเขาจะต้องไปหาทางออกทางอื่นแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนี้ถามว่าเธอผิดไหมสามีผิดไหม มันก็แล้วแต่มุมมองนะคะของใครว่าจะรู้สึกอย่างไรแต่ ที่ป้าแก้วเห็นต่างอย่างหนึ่งก็คือสามีผิดที่นอกใจเธอทำไมไม่หันหน้าเข้ามาคุยกันว่าเฮ้ยเธอจะรักลูกมากเกินไปแล้วนะไม่ใช่ว่าพ่ออิจฉาลูกนะคะ แต่มันเป็นการที่จริงอยู่เรามีลูกแต่เราจะต้องไม่ลืมความสัมพันธ์เราจะต้องไม่ลืมใส่ใจซึ่งกันและกันไม่ใช่พอมีลูกแล้วก็ถีบหัวส่งสามีอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะมันต้องหันหน้าเข้ามาคุยกัน นะคะจะได้ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้มันเหมาะให้มันสมดุลให้มันจูนกันอยู่ได้เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะหลายๆคนเจอปัญหาเรื่องนี้ หลายๆคนหลายๆคู่หย่าร้างกันนะคะแล้วก็พร่ำโทษอีกฝ่ายหนึ่งว่าการที่รักลูกมากมันผิดด้วยเหรอการที่ใส่ใจลูกมากมันผิดด้วยเหรอจะมักจะมีคำถามแบบนี้แต่คุณอย่าลืมว่าลูกก็คือลูกเป็นส่วนหนึ่งคุณสามารถใส่ใจเอาใจใส่ดูแลแล้วก็คุณอย่าลืมว่าคุณมีหน้าที่ของเมียที่จะต้องดูแลสามี นะคะให้ความรักความใส่ใจสนใจในตัวเขาและที่สำคัญคุณต้องดูแลตัวคุณเองด้วยนะคะคุณจะต้องแบ่ง จัดสรรเวลาให้ถูกต้องในการดูแลลูกดูแลตัวเองและดูแลสามี นะคะ มันจะคงไว้ซึ่งครอบครัว ถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ฝืนนะคะ หลายคู่ที่ประสบความสำเร็จเขาก็เป็นแบบนี้แต่นะคะหลายคู่เมียก็ไม่ได้ใส่ใจสามีมากนักแต่สามี เขาก็รู้นะคะเขาก็รู้แล้วก็เขารู้หน้าที่เขาแล้วเขาเข้าใจเมีย นะคะแบบนี้ก็มีไม่มีปัญหาแต่สำหรับคู่ที่มีปัญหาก็คือมักจะอ้างว่าเมียไม่ให้เวลาเมียไม่ใส่ใจเมียหลงลืมตัวเองก็เลยถือโอกาส ไปมีคนใหม่ ไปหาเศษหาเลยนอกบ้าน ลับหลังเมียโดยที่เมียไม่รู้นะคะ เป็นป้าแก้วถ้ามารู้หลังจากที่เขาจากไปแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่เขาทิ้งสมบัติไว้ให้ เขาจากไปได้ไว แล้วก็เผลอทิ้งความลับเอาไว้แบบนี้นะคะ ถึงดูเหมือนนางมารร้ายเลยเนาะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้ว เอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ ไปละ บาย